สวัสดีครับ <coughs> โอ้โหผมช่างแฮกแบบซี นะ วันนี้ก็ เอา เขาเรียกอะไร มา แชร์ประสบการณ์นะครับ สำหรับ รถ Honda ติดโค้ด เจ็ดนะ กระพริบทีเจ็ดครั้งนะครับ สาเหตุเกิดจาก ตัวเซ็นเซอร์อุณหภูมินะครับ ถ้าไม่เสียก็ พัง กรณีที่เสีย ก็คือมันก็จะมีหน้าตาแบบนี้ แต่โอกาสเกิดน้อยแต่มันก็มีโอกาสเกิดอยู่นะครับ ตัวนี้เป็นของใหม่ อันนี้ของเก่าแท้ติดรถ อันนี้ แท้ Honda Accord อันนี้เป็นของ Accord นะ Honda Accord ของรถยนต์นะครับ ผมซื้อมามันถูกกว่านะครับผมสั่งมาจาก ในเว็บแหละ Lazada เนี่ยนะปลั๊กตรงกัน นะครับ แต่ตัวนี้มันจะเป็น เขาใช้ในเขาเรียกอะไร เขาใช้วัดใน อุณหภูมิหม้อน้ำนะ ของหม้อน้ำแต่เหมือนกันนะครับปลั๊กอะไรตรงกันการทำงานเหมือนกันครับมันไม่ได้มีอะไรเพี้ยนนะบอกไว้ก่อน บางคนบอกเอ้ยต้องใส่นะ ทำไมถ้าทางนั้นไม่ใช่เอาของ Honda Click Honda Click ใส่ได้ครับ แต่ปลั๊กใช้งานไม่ได้ปลั๊กมันจะใหญ่กว่า เดี๋ยวผมไป หยิบมาให้ดูแป๊บนึง เออเอามาให้ดูอ่ะเออไม่ได้นะ คนละเกลียวกันนะครับ ไอ ตัววัดน้ำมันเครื่อง ของ Honda มันจะเล็กกว่านะครับ เอาหยดนะ เดี๋ยวขออนุญาตแป๊บนึง ของอุณหภูมิหม้อน้ำใช้ไม่ได้นะครับขออภัยด้วย อันนี้เป็นของ คลิกนะครับ ออโต้ที่มีหม้อน้ำน่าจะเป็นเหมือนกันนะครับอันนี้ผมผมไม่ชัวร์นะอันนี้เป็นของ ตระกูลคลิกร้อยสิบนะครับ อาจจะมีแหวนนะเดี๋ยว เนี่ย สังเกตดีๆมันจะมีไส้ในนะครับ นะครับ เวลามันร้อนมันจะดันนะครับตัวเข็มข้างในมันจะดันแต่นี้มันสึกไปแล้วมันไม่ทำงานนะครับ ก็ สาเหตุ ตัวนี้ ไอ้พวก เซียนทั้งหลายแหล่นี่แหละเออครูก็ซื้อมาใช้นะผมบอกผมลองมาหมดหลายอย่างแล้ว โซ่โซ่ ซับเสียงข้อใหญ่นะครับผมบอกเลยอย่าไปใช้มัน นี่แหละครับดู เนี่ย ขี่แป๊บเดียวเองนะ ไม่ถึงพันโลอะ โซ่ยืดทำไมไม่ใช้ของดีๆ โอ้ จะให้ใช้เจ้าไหนครับผมบอกมาเลย ผมลองมาหลายเจ้า นะครับมันไม่ ก็ เรียบร้อยครับกิน กินเซ็นเซอร์นะกินเสื้อด้วยนะครับ ใส่แป๊บเดียว โซ่ที่ของเดิมใช้มา หกหมื่นเจ็ดหมื่นโลอ่ะไม่มีปัญหาเลยนะครับโซ่โซ่ตัวติดรถสุดท้ายก็ต้องมาเปลี่ยนเป็น โซ่แบบของเดิมนะครับโซ่ของเดิมเป็นของ ดี เอ ดี นะครับมันทนอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเราไม่ต้องไปห่วงนะครับไม่ต้องไป ใช้มันนะครับไอ้โซ่ ข้อใหญ่ไอ้ซับเสียงอะไรดังกว่าเดิมอีกนะ ผมบอกผมบอกเลย ไม่ได้เรื่องนะครับ ใช้ของแท้อ่าแต่ ถ้าไม่ชัวร์นะเอาของแท้ง่ายสุด นะถอดโอลิงนะ โซ่ ดี เอ ดี เขาทนอยู่แล้วนะครับ หรือ ใช้ของ อาร์ เค ก็ได้แต่ถ้าแท้ติดรถมันจะเป็นของ ดี เอ ดี นะครับ ถ้ามันยืดอ่ะให้ไปดูเฟืองเฟืองปั๊มน้ำมันเครื่องตัวกดดันโซ่พวกนี้นะครับ ไปดูพวกนี้หาถ้ามันสึกมันอะไรเนี่ย เราก็เปลี่ยนซะตัวละไม่กี่บาทนะครับ ดีกว่าไปซื้อโซ่ราวลิ้นอะไรก็ไม่รู้ ซับเสียงมันเป็น มันเป็นโซ่ในใช้ในอุตสาหกรรม นะครับมันไม่ได้เหมาะเอามาใช้ไอ้เครื่องยนต์เรา มันก็ มีคนพิสดารนะ อ่ามันมันมันไม่ได้ ถูกออกแบบมาใช้ในนี้ ไอ้ที่ แบบที่ออกแบบมาใช้ภายในเครื่องยนต์อ่ะ ที่มันเป็นข้อใหญ่อ่ะมันมีมันมีอยู่นะแต่แพง เป็นของญี่ปุ่นผมเคยเห็นอยู่นะครับ แต่ของแท้ โซ่ ดี เอ ดี อ่ะหรือของเบิกศูนย์อ่ะ มันก็ดีอยู่แล้วนะครับผมบอกเลย ไม่ต้องไปดิ้นรนไปหาอะไรก็ไม่รู้มาใส่นะครับ เดี๋ยวมีปัญหาเนี่ยลองมาหลายอย่างอันไหนดีก็ว่าดีอันไหนไม่ดีก็บอกตามนั้นนะครับ คนสำหรับคนอยากทำรถนะ เดี๋ยวขออนุญาต ที่ลอง ขันพอตึงมือพอนะครับมันเป็นแหวนอ่าทองแดงอยู่แล้ว อ่า ติดอันนี้ผมยังไม่ได้ลบโค้ดนะ แต่โค้ดมันไม่โชว์หรอกเพราะเราแก้ปัญหาแล้วแต่ว่าจริงๆก็ต้องลบโค้ดต่อ นะ ถ้ามันมีปัญหาตั้งแต่ที่แรกเหมือนใส่ตัวนี้ อ๋อไม่ใช่ <laughs> หยิบผิดตัวนะครับ เนี่ย ไม่โฟกัสอีก มันตัวนี้ นะฮะ เออโฟกัสน้ำมันเครื่องแล้วกัน เอาวาง นะสำหรับตัวนี้นะ ลองหามาดูหรือใครมีตัวนึงก็ร้อยกว่าบาทนะครับ ถ้าเป็นของแท้ก็ไม่ได้แพงหรอก ก็ซื้อมาเปลี่ยนได้นะครับ อาการที่จะเจอหนึ่งเลยคือรถ อ่า มีการสิ้นเปลืองน้ำมันเครื่อง มากพอสมควรนะครับเติมเติมห้าสิบบาทขี่ได้วันสองวันไม่ได้ขี่ไกลนะแต่หมดเร็วมาก เครื่องเดินสะดุด นะครับ อ่า ถ้ารถอ่าใน แทบทุกรุ่นนะครับ แต่ถ้า Honda เนี่ย ถ้าเซ็นเซอร์ตัวไหนตัวหนึ่งอ่ะเขามีการผิดปกติหรือเกิดความเสียหายนะครับ รถจะวิ่งไม่ดีและกินน้ำมันเป็นจำนวนมากนะครับ อันนี้ก็ฝากไว้ด้วย ก็เอาไว้เป็นแนวทางอีกหนึ่งแนวทางนะครับ เนี่ย รหัสเจ็ดนะครับเซ็นเซอร์อุณหภูมิน้ำมันเครื่อง นะ อันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยโค้ดไม่ติดเดี๋ยวผมจะลบโค้ดทีหลังเพราะว่า อ่ามันเป็น เอ สาม ตัวแรกนะครับ อ่าเซ็นเซอร์มันจะอยู่ด้านหน้านะครับมันก็ไม่ได้ เดี๋ยวถ้ามีโอกาสเดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเราจะมาคุยเรื่องเสื้อสูบตัวนี้ดู นะ ว่าหลังจากใช้ไปประมาณ อ่า ห้าวัน แล้วเป็นยังไงมีอาการอะไรบ้างแต่ผมเจออาการแล้ว นะเดี๋ยวมาเล่าให้ฟัง